สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะสำหรับงานในไลฟ์นี้นะคะ เป็นสินค้ารองเท้า ฟุตซอลแล้วก็สตั๊ดนะคะ จากแพนนี่สินค้ามาใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย รุ่นนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเป็นงานT5 นะคะฟุตซอลแพน T5 นี่ของธีราทรบุญมาทันนะคะ ตัวนี้คือตัวแบบ ตัวขายดีเลยตัวไฮไลท์เลยนะคะมาแล้วนะคะ ครบไซส์พร้อมส่งเป็นรุ่นแพน 152B นะคะ เริ่มไซส์ตั้งแต่ไซส์ 39 ถึง 45 นะคะ มีพร้อมส่งครบไซส์เลย 39 ถึง 45 ราคาป้ายจะอยู่ที่ 890 บาทนะคะ รุ่นนี้ส่วนราคาส่งนะคะ ส่งคู่ละ 650 ค่ะลูกค้า นี่เป็นงานขายดีนะคะ เป็นรองเท้าแพนรุ่น limited เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของธีราทรบุญมาทันนะคะ ตัวนี้650 บาท มีพร้อมส่งนะคะ ที่ร้านเหรียญทองนะคะ ตัวนี้สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขายดีมากๆนะลูกค้า เป็นสีจะ รุ่นนี้จะเรียกว่าสีส้มเงินนะคะ ส้มเงินเป็น สตั๊ด T5 เนาะนี่ ห้ามพลาดเลยตัวนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวใหม่กันที่เข้ามาเนาะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด4สีพร้อมส่งนะคะ จะเป็นงานรุ่น 15NB มีพร้อมส่งเลย ครบไซส์เริ่มตั้งแต่ 36 ถึงไซส์ 45 เลยนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีที่เข้ามาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสีแรกเป็นสีขาวส้มอันนี้ขาวส้มนะคะ สวยๆเลย นี่ ราคาจะอยู่ที่คู่ละ 400 บาทนะคะ ส่ง 400 บาท ราคาป้าย539 บาทนะคะอันนี้เป็นสีขาวส้ม สีถัดมาเลยนะคะ จะเป็น สีดำขาวอันนี้เป็นดำขาวนะคะอันนี้ก็เป็นสีใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวหนูลงภาพสินค้าเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสีจะเป็นสี เขียวส้มอันนี้เขียวส้มนะคะ สวยๆเลยมาใหม่ แล้วก็เขียวเขียวค่ะ อันนี้สีเขียวเขียว มาใหม่เหมือนกัน สวยมาก อันนี้คือ งานเข้าใหม่นะคะ รุ่น 15 NB เนาะพร้อมส่งเลยตั้งแต่ไซส์เล็กเลยนะคะ ส่ง 400 บาท ราคาป้าย 539 นะคะ ถัดมาค่ะที่เป็นงาน ฟุตซอลตัวนี้ฟุตซอลแพนนะคะ รุ่น 14 PB มีทั้งหมด 5 สีเลยเข้ามา 5 สีเลยนะคะ งานตัวนี้พร้อมส่งเลยตั้งแต่ไซส์ 39 ถึง 45 รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่คู่ละ 540 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นพื้นฟุตซอลแบบนี้สวยมากๆเลยลูกค้ามาใหม่ๆเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย เป็นงานฟุตซอลแพนรุ่นใหม่ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็นเขียวๆนะคะ สีแรกเขียวๆ สีถัดมานะคะ จะเป็นสี ส้มขาวอันนี้เป็นส้มขาวค่ะ พร้อมส่งไซส์ 39 ถึง 45 เลย ราคาส่งอยู่ที่คู่ละ 540 บาทนะคะ อันนี้ส้มขาวเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นสีน้ำเงินทองอันนี้น้ำเงินทองนะคะ สวยมาก แล้วก็อีกหนึ่งสีค่ะ รุ่นสีถัดมานะคะ เป็นเขียวส้มอันนี้เขียวส้ม นี่สวยมากๆเลย พื้นฟุตซอลเป็นสีส้มแบบนี้ เขียวส้มนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ของรุ่น 14 PB จะเป็นสีดำขาวอันนี้ดำขาวนะคะ นี่ เท่มาก แล้วก็สวยมากๆเลย เป็นงานแพนนะคะ ดูด้านหน้านี่ แล้วก็ด้านในนะคะ แพน ด้านหลังค่ะ คัดเบอร์ได้นะคะ ลูกค้างานแพนสินค้าคัดไซส์ได้นะ ลูกค้าเติมไซส์ที่ขายดีมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งเลยนี่ทั้งสตั๊ดแล้วก็ฟุตซอลเลยนะคะ เดี๋ยวหนูรีบลงภาพสินค้าไว้ให้นะคะเผื่อลูกค้าสนใจสั่งซื้อรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกับสินค้าตัวใหม่ๆได้ในไลน์หน้านะคะ รอติดตามกันได้เลย สวัสดีค่ะ